เหลวไหล ยังไงเธอก็ต้องกลับ เธออยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไปแล้วเทพ
สวรรค์ต่างหากครับที่เหลวไหลหัวหน้า สวรรค์ไม่เคยปกป้องคนดีอย่างที่หัวหน้าเคยบอกผมเลยครับ ผมไม่กลับครับหัวหน้า ถ้าสวรรค์นั้นยังตัดสินมนุษย์เพียงแค่ผิดถูก หรือดีชั่วอยู่อย่างนี้นะครับ จะไม่มีใครคนไหนได้ไปสวรรค์อีกเลยครับ
เทพ เธอเป็นเทวดา เธอกำลังดูถูกสวรรค์
สวรรค์ต่างหากล่ะครับที่ดูถูกมนุษย์
หยุดเดี๋ยวนี้นะเทพ
เย็น อย่าเพิ่งโดด ก้าวกลับมา
เฮ้ยใจเย็นนะหนูใจเย็น มีอะไรคุยกันก่อนนะมีอะไรคุยกันก่อน อยากได้อะไรก็ว่ามาเลยนะ
ครับคนร้ายใช่ไหมครับขอทางด้วยครับคนร้ายใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้เลยครับ
ผมเห็นหน้าคุณแต่แรกผมรู้เลยว่าคุณต้องเป็นเทวดา
ปล่อยผมครับ เดี๋ยวบันไดสวรรค์จะมาแล้วครับ
กำลังจะมาใช่ไหมมาตอนเที่ยงคืนเอางี้เดี๋ยวดูอิทธิฤทธิ์คุณเลยอีก18 วินาที
ปล่อยผมเร็วครับ
18 วินาทีกำลังจะมาเหินเลย
แอดเร็วปล่อยผมครับ
10นะผมนับละ9
แอด
8
ผมเป็นเทวดาจริงๆนะครับ
เชื่อ6เหินสิเหิน5 4 3ลอยเลย2 1 0
แอดสวรรค์มารับผมแล้วครับแอด คุณปล่อยผมก่อนเลยครับแอดคุณปล่อยผมเร็วสวรรค์มารับผมแล้วแอด คุณปล่อยผมก่อนสิแอด สวรรค์ บันไดสวรรค์กลับแล้ว ผมกลับสวรรค์ไม่ได้แล้ว
เทวดาจริงๆท่านเป็นเทวดาจริงๆลูกช้างผิดไปแล้วลูกช้างขอโทษลูกช้างไม่ได้ตั้งใจ เร็วเร็วไอ้ตุ้ยเตรียมกล้องเลย
ฮะเตรียม
เฮ้ย
พี่
นี่เลยแล้วเตรียมกล้องเลย
ข่าวรัฐมนตรีอะ
ช่างข่าวรัฐมนตรีเอาข่าวนี้ก่อนเร็ว
โอ้
เดี๋ยวพี่บนก็ว่าอีกหรอกครับ
เฮ้ยผมไม่กลัวอยู่แล้วนะเทพเอาข่าวนี้ก่อนเร็ว
พี่
เดี๋ยวเขาโดดจะรอเขาโดดก่อน
ไงเราจ้า
ไว้ทีหลังนะคิดดูนะไม่มีคนอยู่เลยมีแต่ช่องเราช่องเดียวเลยอ่ะเอาเรื่องนี้ก่อนนะ เฮ้ยเอาหน้าผู้หญิงไว้นะเดี๋ยวหาเทพก่อนเอาเลย
ไม่ได้พี่ แม่ว่าทำไมฉันไม่เจอใครงั้นฉันจะกระโดดแล้ว ไม่ทราบว่าสารวัตรจะทำอะไรต่อ เกี่ยวการเมืองหรือเปล่าคะ กี่คนคะ ไม่ทราบว่าโดนจับ
เดี๋ยวนะครับผมยังไม่ทราบอะไรเลยนะครับ
คะเขาจับทั้งหมดกี่คนนะคะไม่ใช่เรื่องโดนไล่หาคนต่างด้าวหรือเปล่าคะเกี่ยวเรื่องอะไรคะเป็นอย่างนั้น
คุณอำนาจคะสถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมวาทีสุทธิวุฒินะครับขณะนี้อยู่ที่หลัง
คืนงานให้กับผมเถอะครับผอ.ครับ ให้เงินเดือนผมครึ่งหนึ่งผมก็ยอมครับ แต่อย่าบีบบังคับผมด้วยวิธีการแบบนี้เลยฮะ
นี่ในสุเก็บปืนซะเถอะมันเหมือนของจริงมากรู้ไหมเดี๋ยวเด็กๆจะกลัว
เหมือนของจริงมากเหรอ ฮะ
พี่ดาฟังผมก่อนครับ ใจเย็นครับพี่ดา
ฟังแล้ว สงสารพี่นะ ที่ทำดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวมันลั่นพี่เดี๋ยวมันลั่น
พี่ยอมแพ้แล้ว โลกนี้มันโหดร้ายเกินไปสำหรับแม่
ผมว่านะครับ น่าจะมีหมอสักคน ที่ช่วยคุณแก้วได้นะครับ
ไม่ใช่หมอ นายแหละเทพ นายเป็นเทวดาไง นายก็ เสกหรือทำอะไรก็ได้ให้แก้วมองเห็นน่ะ นะเทพนะนึกว่าสงสารเธอเถอะ ฉันขอร้องนะ ทำให้เธอมองเห็นเป็นปกตินะเทพ
แอด ผมอยากช่วยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นเทวดา แต่ผมไม่ใช่ผู้วิเศษครับ ผมไม่มีคาถา ไม่มีเวทมนต์ ที่จะเสกให้คุณแก้วมองเห็นได้ครับ
ถ้าผมทำได้นะครับ คงไม่รอจนถึงวันนี้หรอกครับ
ทำไมบอก ทำไม เขาไหนบอกมั่นใจไงไหนบอก เราก็ยุ่งกับน้องผมทำไมผมบอกแต่แรกแล้ว ให้มาให้ความหวังเขาแล้วก็มา ไม่ต้องมายุ่งกับน้องผมอีกเลยนะบอกแล้วแต่แรกแล้วว่าไม่ต้อง
พี่อาร์ตคะ ถึงแม้ว่าแก้วจะมองไม่เห็น แต่แก้วก็ไม่ได้เป็นไรนี่คะ แก้วก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ผมเสียใจครับแอด
ฉันก็เสียใจ ฉันสงสัยจังเลย พวกนายบนสวรรค์เคยเสียใจไหม มนุษย์เป็นอย่างนี้ คนดีได้อย่างนี้ จะให้ฉันเชื่อยังไงว่าทำดีต้องได้ดีอ่ะ
สวรรค์อยู่สูงเกินไปครับ สูงเกินกว่ามนุษย์จะเห็นครับ ผมว่าสวรรค์ควรจะลงมาตัดสินมนุษย์ข้างล่างนี่นะครับ
พอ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 ไม่เวลาแล้วกลับไป
ผมไม่กล่าวคุณนะ
เทพกลับสวรรค์เดี๋ยวนี้
คุณนะปล่อยผมครับคุณนะ
กลับ กลับ ยังไงต้องกลับเธอจะอยู่ต่อไปทำไมเมื่ออยู่ต่อเธอก็ช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้ฮะปล่อยให้พวกเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองให้ใช้ชีวิตตามที่เขาเลือกไปเทพเธอต้องไปสวรรค์เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาต่อไปอีกแล้วไป